เอ็มมี่ สตอรี่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามและแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เอ็มมี่ สตอรี่นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการนะคะ เปิดเน็ตนะคะ เปิดอินเทอร์เน็ต ลูกค้าที่หน้าร้านก็คือเจอปัญหาบ่อยมากเลย คือเราใช้เน็ต2ซิมเนาะ ถ้า2ซิม มันจะขึ้นแบบนี้เนาะ ซิม1กับซิม2 ซึ่งอินเทอร์เน็ตของเราจะมีอยู่1ซิม ของบางคนก็ใส่ซิม1 บางคนก็ใส่ซิม2นะคะ ปัญหาก็มีอยู่ว่าพออินเทอร์เน็ตเราอยู่ซิม1 แล้วเครื่องเราเอาไปเล่นปุ๊บ วันสองวันกลับมาบอกว่าอินเทอร์เน็ตเล่นไม่ได้นะคะ เงินซิม2ก็หาย แบบนี้เลยปัญหานะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่าวิธีแก้แบบไหนนะคะ ง่ายๆ บางครั้งนะคะ ลูกค้าเจอปัญหานี้จนแบบถอดใจอยากทิ้ง อยากถอดออก1ซิมไปเลย จะได้ทำง่ายๆ จะได้ไม่ต้องดูยุ่งยากนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย มันแค่นิดเดียวนะคะ ก็นี่เลย ขั้นตอนแรกนะคะ เรามี2ซิมเนาะ เราต้องเช็คให้แน่ใจก่อนว่าซิมไหน ซิม1หรือซิม2มีเน็ตนะคะ เดี๋ยวเอาซิมออกมาให้ดูนะ ซิมตัวเนี้ยใส่2ซิม เนี่ยเอาวิธีการเอาซิมออกนะคะ เข็มหมุดเนาะ อย่าใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ไม้จิ้มฟันแล้วมันหักแล้วมันติดอยู่ข้างในตรงนี้ แล้วมันจะลำบาก เนี่ยเอาเข็มหมุดนะคะ จิ้มไป เห็นไหมคะ เด้งออกแล้ว นี่เลย ซิมตัวนี้นะคะ เครื่องนี้มีอยู่2ซิมเนาะ เห็นไหมคะ มีอยู่2ซิม มีซิม One to Call กับซิม To Move นะคะ One to Call จะเป็นซิม2 เห็นไหมคะ อันนี้นะ One to Call จะเป็นซิม2 To Move จะเป็นซิม1 To Move ซิม1นะ ใส่เข้าไป พอใส่ซิมเข้าไปเสร็จเรียบร้อย นะคะ สัญญาณขึ้นแล้ว2ซิมเนาะ เราก็มาตรง ฟังก์ชันโทรเลยนะเราก็กดนะคะ ดอกจัน วันทูคอเนาะ ดอกจัน121ดอกจัน32สี่เหลี่ยมนะคะ วันทูคอเช็คโปรเน็ตตัวนี้นะคะ วันทูคออยู่ซิม2เขาจะบอกว่าให้เรารอรับข้อความนะคะรอเนี่ยมาแล้วนะ เราก็กดเข้าไป เขาบอกว่าอันนี้นะคะ เน็ตเนาะ5 จิก แต่จริงๆแล้ว เครื่องนี้นะคะเน็ตมันจะเป็นเดือนละ150นะคะอันนี้ซิม 2ไม่มีเน็ตนะซิม2วันทูคอไม่มีเน็ต ทูมูฟ กดนะคะดอกจัน900ดอกจันนะคะเอ้ย9ดอกจัน900ดอกจันแล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็กดโทรออกเนาะ ทูมูฟอยู่ซิม1กดเลย พอกดปุ๊บแล้วก็รอข้อความนะคะ อันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่านะคะเน็ตเขาเป็นเน็ตเดือนละ150นะคะเราก็เลยต้องหาว่าเน็ตตัว150เนาะ นี่เลยเน็ตนะคะ เน็ต4เมก เห็นไหม นี่ เน็ต4เมกนะคะ150บาทเนาะหมดวันที่8เดือน6วันนี้วันที่7นะคะยังไม่หมดหมดพรุ่งนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่า เน็ตลูกค้านะคะอยู่ซิม1เนาะ โอเค เน็ตอยู่ซิม1นะ เน็ตอยู่ซิม1เน็ตอยู่ซิม1แล้วก็มาหาคำว่าตั้งค่านะคะเราจะเลื่อนมาแบบนี้เรากดตรงนี้ ก็ได้นะคะอันนี้คือตั้งค่า หรือว่าไม่เข้าแบบนี้เราก็หาเลยหาตั้งค่าตรงนี้เนาะ เห็นไหมคะคำว่าตั้งค่า โอเคกดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามาหน้านี้นะคะ ตั้งค่า อย่าลืมนะเน็ตอยู่ซิม1นะ โอเคแล้วก็มาตรงที่ ซิมนะคะซิมการ์ดเนาะ และข้อมูลมือถือ นี่นะ เราจะเห็น ตัวนี้ข้อมูลมือถือปิดอยู่นะ เรายังไม่ได้เปิด อันนี้โทร กดดูซิ โทร แล้วก็ เลือกคำว่าถามเสมอ เวลาเราจะโทรออกนะคะ เราจะตั้งให้เป็นโทรซิม1เลยหรือเปล่า หรือว่าซิม2 เอาง่ายๆคือให้เขาถามเราดีกว่า ว่าเราจะโทรออกซิมไหนเนาะก็กดตัวนี้ กดย้อนกลับไป เห็นไหมคะ ตัวที่2อินเทอร์เน็ตนะคะ อินเทอร์เน็ต นี่เลย อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเราเปิดอยู่ซิม1อันนี้ถูกต้องนะคะ ถูกต้องเลย แบบนี้คือถูกต้อง แต่ถ้าอินเทอร์เน็ตเรามาอยู่ตรงนี้ พอเรากดเข้ามาแล้วอินเทอร์เน็ตเราอยู่แบบนี้ มันอยู่ซิม2มันไปเปิดอินเทอร์เน็ตซิม2ทำให้เงินซิม2เราหายนะคะ พอเงินหายเงินหมดแล้วเราจะเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้ แล้วเราก็จะตกใจว่า เอ้า เน็ตเรามี1เดือนทำไมยังไม่ถึงเดือนเลยทำไมเน็ตเรามันหมดแล้ว นะคะ มันจะเป็นปัญหาแบบนี้เนาะ อันนี้เราต้องมาเลือกซิม1กดตรงนี้ กดย้อนกลับแค่นี้เลยค่ะ ง่ายๆ เข้ามาเช็คดู ถ้ามันขึ้นซิม1แบบนี้คือถูกต้องนะคะ ถูก แบบง่ายๆ งั้นเราก็เข้ามาตรงนี้เลยซิม1เห็นไหมคะคำว่า ชื่อนะคะ เราก็พิมพ์ไปเลยนะ พิมพ์ไปเลยจะได้ไม่ลืม เน็ต150โอเค กด เลย เห็นไหมคะ พอเรากดย้อนกลับมามันจะขึ้นว่าเน็ต150แล้วเรามาเปิดอินเทอร์เน็ต150แบบนี้ถูกต้องเลย นะคะ พอเราเปิด เราลองเปิดเน็ตดูสิ เห็นไหมคะ สัญญาณ ตรงนี้นะ 4G ขึ้นแล้ว ขึ้นอยู่ตรงนี้นะ ซิม1ถูกแบบนี้ ลองเล่นเน็ตดูนะ เล่นเน็ตได้เห็นไหมคะ คือเราเปิดเน็ตถูกนะคะ แบบนี้สังเกตดูเลย ถ้าอย่างนั้นถ้าเราเปิดซิม1แบบนี้ขึ้นแบบนี้เราจำไว้เลย 4G อยู่ข้างหน้าแบบนี้คือถูกต้อง แต่เมื่อไหร่ถ้า 4G มาอยู่ตรงนี้คือไม่ถูกนะคะ ถ้าแบบนี้คือถูกต้องเนาะ เห็นไหมคะ เมื่อไหร่ที่ 4G นะคะ มันไปขึ้นแบบนี้ หมายความว่าไม่ถูกแล้วนะ แบบนี้มันไปกินเงินตัวซิม 2 ของเราเนี่ย มีเท่าไหร่ก็หมดนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เนาะ พอถ้าเราเห็นแบบนี้ปุ๊บ ให้เรารีบปิดอินเทอร์เน็ตเลย พอเราปิดอินเทอร์เน็ตเสร็จปุ๊บ เราก็เหมือนเดิม เข้ามาหาคำว่าตั้งค่า ตั้งค่าเสร็จเราก็มาตัวแรกเลยนะคะ ซิมการ์ด ข้อมูลเครือข่ายกดเลย แล้วเราก็จะมองเห็น เห็นไหมคะว่าอินเทอร์เน็ตมันไปอยู่ซิม 2 มันไม่ถูกแล้ว มันต้องเป็นเน็ต 150 ใช่ไหม เราก็เลือกเลย กดสลับ เรามาดูกัน 4G นะคะ กดเปิดอินเทอร์เน็ตก่อน 4G มาขึ้นแบบนี้แล้ว แบบนี้คือถูกต้องเลยนะคะ เห็นไหมคะ แก้ง่ายๆเอง แค่เราสังเกตนะคะ เราเข้ามาเช็คแค่นิดเดียว แค่นี้นะคะ ง่ายๆใช่ไหม ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะ ถ้าเน็ตเราอยู่ซิม 1 มันต้องมาขึ้น 4G แบบนี้ คือถูกต้อง แต่เมื่อไหร่ถ้า 4G มาอยู่ตรงนี้ มากินเน็ต มากินเงินซิม 2 คือไม่ถูกนะคะ เราก็ปิดเน็ต แล้วก็เข้าไปตั้งค่าเนาะ เข้าไปตรงไหน เข้าไปตรงตั้งค่า ตั้งค่าเสร็จแล้วไปตรงไหน ซิมการ์ดเลย เพราะว่าเราจะเข้าไปตั้งค่าซิมการ์ดใช่ไหม ก็เลือกซิมการ์ดเลย แล้วเราก็ดูเห็นไหมคะ อินเทอร์เน็ตตรงนี้เลย แล้วก็กดเข้าไป ถ้ามันอยู่ตรงนี้เราก็มาเลือกตรงนี้ เสร็จ ถ้ามันขึ้นแบบนี้คือถูกต้องนะคะ เนาะ โอเค เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ง่ายๆกับการเปิดอินเทอร์เน็ตให้ถูกซิมนะคะ รับรองว่าดูแล้วทำได้ทุกคนแน่นอนรับประกัน ขอบคุณค่ะ